วันนี้ป้าวันสิมาต้มหัวปลาเด้อจ้ะ ต้มหัวปลา ปลาค่อใหญ่นั่นล่ะ แซ่บเนาะพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้า ป๊าดพี่น้องเอ้ยสีสันหน้าตา น่ากินมากๆ สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยหวานนี่เปื่อยและปลาก็เลย ต้มหัวปลาป้าวันหอมหอมมึงเนี่ย หอมมากๆเลย หัวปลาค่อใหญ่เนาะสองหัวสามหัวอยู่นี่ ไปกินกันเลยจ้ะ ซิมเบิ่ง เป๊ะเลยพี่น้องจังซี่เลย ความเค็มความเปรี้ยว ความนัว เป๊ะ